ทีนี้เวลาภาวนาเนี่ย ไม่เหมือนการท่อง เมื่อเราสวดมนต์เนี่ยเราจะท่องต้องใช้กำลัง ในการท่อง ถ้าอันไหนคล่องปากขึ้นใจก็ใช้กำลังน้อยหน่อย ถ้าอันไหนไม่คล่องปากขึ้นใจเนี่ย อย่างดูเปิดหนังสือดู อย่างนี้ก็ต้องใช้กำลังมากหน่อย แต่ถ้าพอจำได้ แต่ยังไม่ถึงกับคล่องปากขึ้นใจ ก็ใช้กำลังลดลงไปอีกหน่อย แต่ถ้าขั้นคล่องปากขึ้นใจแล้วกำลังก็ ใช้นิดหนึ่ง แต่ถ้าในระดับของการเจริญภาวนา ที่ว่าภาวนาสัมมาอรหังนั้น ต้องเป็นเสียงที่ละเอียดกว่านั้น เป็นเสียงละเอียดเหมือนเพลงบทเพลงเสียงเพลงที่ เราคุ้นหูมันดังหึมหึมขึ้นมาในใจ เวลาเราอาบน้ำในห้องน้ำ เวลาสดชื่น หรือบทสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย มันดังขึ้นมาเอง อย่างนั้นแหละเราใช้ คำภาวนาสัมมาอรหัง ในระดับความละเอียดของใจขนาดนั้นแหละ แล้วก็ต้องให้ดังมาจากในกลางท้องของเราซะด้วย ไม่ใช่ดังที่สมอง เราคุ้นกับการนึกคิดที่สมอง ท่องที่ปาก จำที่สมองนั่นคือความคุ้นของเรา ที่เราถูกโลกใบนี้หล่อหลอมชีวิตเราให้เป็นอย่างนั้น แต่นี่ต้องให้ดังมาจากในกลางท้อง ใหม่ๆเนี่ยเราก็ อาจจะใช้ความพยายามนิดหนึ่ง ในการภาวนา แต่ต่อไปเมื่อเราชำนาญแล้วมันก็จะดังขึ้นมาเอง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง ภาวนากี่ครั้งก็ได้ แล้วถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ย ไม่กี่คำ ใจมันไม่อยากภาวนาแล้วล่ะ มันอยากจะอยู่เฉยๆนิ่งๆ ถ้าใจมีความรู้สึกอย่างนี้ แปลว่า เราหมดความจำเป็นที่จะต้องใช้คำภาวนาสัมมาอรหัง เมื่อเราพายเรือไปถึงฝั่งแล้ว จอดเรือแล้วก็เดินออกจากเรือขึ้นฝั่งไป ไม่ต้องแบกเรือขึ้นตามไปด้วย เพราะถึงฝั่งแห่ง คำภาวนา ถึงฝั่งแห่งการ ประคองใจทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับใจแล้ว ใจมันก็อยากจะอยู่นิ่งๆ